DJI MIC 3 นะครับ หรือ DJI MIC 3 นะครับ เนี่ยครับก็จะมาสอนใช้งานตัวฟังก์ชันปุ่มที่มีอยู่ในตัว Mic 3 ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ เนี่ยนะครับเริ่มจากปุ่มตรงนี้เลย เห็นไหมครับ อันนี้คือ ปุ่มที่ใช้ในการ Record ได้นะครับ แล้วก็ Stop Record กดครั้งหนึ่ง ส่วนด้านบนครับ กด 1 ครั้ง จะเป็นการเปิด Standalone Record ครับเนี่ยครับ จะเป็นสัญลักษณ์ไฟสถานะสีแดงนะครับ ก็จะเป็นการเปิดใช้ฟังก์ชัน Standalone Record ก็คือแยกเสียงให้บันทึกลงที่ไมค์ ส่วน กดอีกครั้งหนึ่งครับ ก็จะเป็นปิด ในส่วนของ Standalone Record นะครับ ถ้า double click ครับ กด 2 ครั้ง ปุ่มสีส้มนะครับ 2 ครั้งปุ๊บ จะเปิด Noise Cancelling หรือเปิดตัดเสียงรบกวน double click อีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นการปิด Noise Cancelling ก็จะกลับมาเป็นไฟสถานะสีเขียวเหมือนเดิมนะครับสำหรับตัว Mic 3 นะครับ นอกจากนี้ ด้านล่างเห็นนะครับ double click จะเป็นการตัดการเชื่อมต่อระหว่างตัว DJI MIC 3 กับตัว Receiver นะครับ เนี่ยก็จะเปลี่ยนสถานะไฟเป็นสีน้ำเงิน ก็จะเป็นไฟสถานะที่ใช้ในการ sync แบบระบบบลูทูธ นอกจากนี้ยังสามารถกด double click อีกครั้งหนึ่งให้กลับมาเชื่อมต่อกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเนี่ยครับไฟก็จะกระพริบแป๊บหนึ่งครับรอสักครู่หนึ่งเสร็จแล้วไฟจะหยุดค้างเป็นสีเขียว ก็สามารถกลับไปใช้ในส่วนของตัว Receiver ได้ปกตินะครับ ไฟสถานะสีเขียวก็จะเป็นการเชื่อมต่อระหว่างไมค์3กับตัวรับหรือ Receiver นั่นเอง